สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานรื่น
เชิญนะบูชาได้เลยนะสังฆทานพระไตร บูชาได้ตามศรัทธานะ
มาดูโบสถ์นะคะ มาสักการะโบสถ์ที่นี่สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ โบสถ์ที่นี่สวยมากเลยค่ะ ครัวไทยจะถ่ายทำนะคะ
เอาเก้าอี้ได้นะเจ้าหน้าที่ขอเก้าอี้ตัวนึงนะ
สวยมากเลยนะคะ
ให้โยมนั่ง
โบสถ์ที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ
นั่งเก้าอี้ได้นะโยมนั่งเก้าอี้ได้นะอ่ะไม่เป็นไร
โบสถ์สวยมากเลยนะคะ โบสถ์ที่นี่สวยมากเลยค่ะ ให้มาดูนะคะ ครัวไทยได้มาถ่ายทำนะคะ โบสถ์สวยมากเลยวันนี้ครัวไทยมาทำบุญนะคะ
ชุดนี้พร้อมแล้วทุกท่านพนมมือกล่าวคำถวาย
ถ่ายให้เอฟ ซีดูนะคะ สวยมาก
ว่านะโมสามจบพร้อมๆกันนะ
สวยมากเลยค่ะ
นะโม
สวย
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สวยมาก สวยมากเลยนะคะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้ เอฟซี ดูนะคะ เดี๋ยวครัวไทยจะจบลงแล้วนะคะเพราะว่าพระสวดแล้วค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แค่นี้นะคะ ครัวไทยจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอจบ
อิมานิ
ให้ครัวไทยให้ดูนะคะสวยมากเลยโบสถ์ที่นี่นะคะ
มะยังพันเต สังฆทานานิ
สวยมากเลยนะคะ
สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ครัวไทยให้ดูนะคะ
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
โบสถ์ที่นี่สวยมากเลยค่ะ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ
เห็นไหมคะโบสถ์ที่นี่สวยมากเลย
สัปปริวารานิ
ครัวไทยให้ดูโบสถ์นะคะ
ปฏิคันหาตุ
ใครมาทำบุญนะคะ สวยมากเลยค่ะ
อัมหากังทีฆรตัง
สวยมากเลยนะคะ
หิตายะ
โบสถ์ที่นี่
สุขายะ
สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
โบสถ์ที่นี่สวยมากเลยนะคะครัวไทยให้ดูนะคะให้เอฟ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ซีดูนะคะ
สังฆทาน
สวยมากเลยค่ะ
ผ้าไตรจีวร
สวยมากเลยค่ะ
ภัตตาหาร และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครัวไทยให้ดูนะคะโบสถ์สวยมากเลยนะคะ
แด่พระสงฆ์
เดี๋ยวจะจบลงแล้วนะคะ
ขอพระสงฆ์จงรับ
จะจบลงแล้วนะคะ
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
โบสถ์ สวยมากเลยค่ะแค่นี้นะคะขอจบลงแล้วค่ะ
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย